จริงๆวอวอทุกวันผมก็สนุกนะผมแม่งติดผมแม่งเบื่ออย่างเดียวไอ้ที่ตอนประชุมเนี่ย
ประชุมบ่อย
ตรงนั้นตามมาไวนะท่าเรือ
เฮ้ยมันดัก
ไม่ได้ประชุมบ่อยหรอกมันก็ มันประชุมตอนห้าโมงครึ่งก่อนวอแค่นั้นเองแล้วแต่แต่ต้องเราต้องมาจัดตี้ตั้งแต่หกโมงเย็นไง คือบางคนไม่มาตีอย่างเดียวมันก็ออนทุ่มครึ่งได้ใช่ปะล่ะทุ่มหนึ่งได้นี่กูต้องตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเนี่ย ปัญหา คือไอ้วอบ่อยไม่มีปัญหาเราต้องมาห้าโมงครึ่ง
ผมรอเตอร์ตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะเว้ย
โอ้โหท่าเรือแม่งเต็มเลย โอ้ไม่ทันนะมั้ง
โอ้พี่ต้นถอยมาเร็วพี่
ไม่ต้องรีบขึ้นก็ได้เล่นจากน้ำเนี่ยตีแบบ
มันยุ่ยว่ะมันยุ่ยว่ะ
นี่เดี๋ยวกูเบิกข้างใต้จะโดนปะวะ ลองกัน
โดน
มาทันทีเป๊ะ skill สาขึ้นไปครับอยู่บนเรือสา skill ขึ้นมาหน่อย เตรียมเตรียมเดี๋ยวมันถอยปุ๊บเตรียมเตรียมพับไป
ไปกองใหญ่เลย
เนี่ยไม่รู้ว่าพับตัด
หน้าฟิว
คออยากข้อชอบ
เบิกแล้วเบิกแล้วขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
มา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 ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วเตรียมเตรียมขึ้นมามาเดี๋ยวคอยกินมัน
เบิกแล้วเบิกแล้ว ขึ้นข้างขึ้นข้างๆหน่อยครับพวกเสื้อแพรขึ้นในป่วนวงหลังมาหน่อย
เป็นแคนให้ละหน้าอันนี้
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปกิมได้กิมได้นะครับ
กิมเติมข้างหน้าหน่อยช่วยกินหน่อยช่วยกิน ข้างหน้ากิมเติม
แล้วกินแล้วตรงบันได
ไปไปไปเหยียบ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 ขึ้นมา เงียบ
ปั้นเข้าได้แล้วนะ
พินเลือดเด้งอยู่นะแต่ไม่รู้ใครพิน
จะให้ไปพินในบ้านไง ให้คนที่ไม่ได้พินไปพินในบ้าน
เข้ายังเข้าบ้านยัง
เข้าแล้วพี่
กำลังจะเข้ากำลังจะเข้า
ได้ยินเปล่าหรอครับ
มันมีตัวที่นั่งเรือมาข้างหลังไงถามดูก่อนโซโซวี่มามามาไปแล้ว
พินลง
เขาบ้านลูกพี่ก่อนพี่
โดดแค่หนึ่งสองสามสี่
test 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 test
มีใครอีกวะ
แล้วมั้ง
เชล รวมซ้ายนะพี่เอสใช่ไหม
เบอร์ลินอยู่ข้างคอกม้าเนี่ย
เบอร์ลินเนาะ ผมเจอพี่ละ
ไป
ชาร์จละ
ปล่อยมันนอนวะ
นั่งแป๊บนั่งแป๊บเติมมานาก่อน
เรารวมกันตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้เขาจัดการดันสักแป๊บนึง
บนบน
ไป
เดียมเห็นปะ
เห็น
มาดิ
ล้มแล้วล้มแล้ว
กระตุกละ
เราไปไล่ไหลหลังหนึ่งก่อนเลย
ปล่อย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 ไป
อ๋อ
เฮ้ยมีตอนเนี่ยไปตีมันดิ
เก็บลูกน้องไว้ก่อนเลย
โอ๊กไปดูกระถางเลย
ไปเดี๋ยวกูบินไปดูเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้แล้วกัน
ไอ้นางหลินเล่นอยู่บ่อน้
กระถางกับนมโรงเรียน เห็นปะ
ำแม้ตรงถังน้ำตรงโซนตรงหน้าตรงเลย
โรงเรียนยังไม่ตั้งพินโรงเรียนยังไม่ตั้งพิน
พินมันหายหมดนะ นี้มันพยักสองตัว
อืมเห็นละสะกิดละ
ไปดึงไว้ก่อนดิ ไหวไม่ไหวก็ต้องดึงไว้ก่อน
กำลังเสริมหลังเขาเลยดิ
กำลังไปกำลังไป
แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยโดนลมอยู่ตรงถังน้ำจะตายแล้ว
เบิกได้ว่าเดียรวบไปแล้วนะ
เปิดปะ
กูได้เพชรรวบอยู่บนฟ้านะ
ไหวป่ะพี่เอส
โอ้ไม่ตายอีกไอ้เหี้ย
ตาย
ยังยัง
ไอ้เหี้ย
ดูมัน
เบิกยัง
ดี
ไอ้เหี้ยลวกไอ้สัตว์เลย
ไม่เอาสักสี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมมาตีผมมาตีซ้ายก่อนได้ไหมแปะมายี่สิบเปอร์
เคลียร์
รู้จักว่าแก๊งซินโดมออสตา
ฮะ
เอ็ดอยู่หลังโถงใช่ไหม
มันดับไฟในโถงอยู่อะพี่ ผมป่วนมันปะหรือว่าปล่อย
เอากินก่อนนะพี่
นั่นไงกูก๊อปอยู่ข้างหลังเลยไอ้สัส
เดี๋ยวจะละ
เนียนเลยนะ
ต้องโดนสัตว์ผมว่าสี่
ก็เหลืออยู่หลังโถง
รวบไป
เฮ้ยไอเดียข้างล่างมีตัวนึงเปล่า
แคโรไลน่า
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีมันใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยพี่ ผมว่าผมตายว่ะ
รู้ไหมมีป่ะเดีย ขึ้นจุดแดงว่ะ
ร้อย
บนข้างบน บนน้ำตกอ่ะบน
สุริยะโอ้
พี่
ซ้ายแตก
เสียพงมา
ซ้ายจะแตกแล้ว
มันวิ่งไป
นะไอ้สัตว์ใครดึง
ไอสัตว์พินแม่งสู้อ่ะ
หนึ่งสู้
กูก๊อปแถวๆนั้นน่ะ
เอสเอาเลยเอาเลย แน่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 
ก๊อปน่ะ
มันมีตัวนึงมันวิ่งเข้าไปโถงว่ะ
รวบเลยแค่ตัวเดียวเอง
ไอเดียไอสัตว์นี่มันไม่ใช่ผลพินแล้วไหนเฮีย
อ่ะกินไปแล้วเอสลุย
ไม่ใช่พินเลยนะ
บางทีมันก็เพลินใช่ไหมเดีย
เอาล้วงให้แล้วเดีย
เฮียโดนแม่งล็อกเป้ารัวๆไปปะ
ตรงไอ้นี่ไม่ไม่ไม่มีคนเราอะตรงปล่องไฟอะไปดูยัง
เดี๋ยวดูให้ดูให้ ที่มันวิ่งเข้าไปในโถงอ่ะ
หลังใหญ่หลังเล็กวะ
โอ้ยเฮียแม่งตัดยากู
ยาหาย
ตายละ กูหนีก่อน
มันหนีแล้วว่ะข้างๆบ้านอ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
เข้ามาข้างในเดี๋ยวเข้ามาข้างในเนี่ยมีสามตัวมีนมโรงเรียนซิลโซกิ
ข้างหน้าไอ้สัส
ค่านี้ แม่งกัน
เบิกใหม่อะไรเนี่ย
กูเจอบูเบลแล้วเดี๋ยวกูไปสะกิดกัน
โอ้ยต้วนไอ้ควายร้านมานานทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยสัตว์ตัวหิวเลยไอ้เหี้ยต้นเนี่ย
กูเผาสักอันก่อน
กูไม่แดงบอกฟิวเดสดีไหมว่าป่วนพินไม่ต้องไปเก็บศพมัน เมื่อกี้กูก็เจอใครไม่รู้ไอสัตว์ตีศพอยู่นั่นแหละ
ผมซิไปด่าแม่งก่อนไอ้สัตว์มึงจะร้านมาทำ
ไม่ได้เลย
เลยเนี่ย
บอก ไม่ต้องไม่ไม่ต้องล้านช็อตครับ
ในปล่องไฟไม่มี
น่าจะแถวจุดใครบอกจุดเกิดมันอ่ะ
ตรงโถงนี่แหละ
หมดแล้วตรงบ้านจุดเกิด
ตรงโถงมันมีคนกันอ่ะต้องไปช่วยกัน
อืมเนี่ยโอ้เดี๋ยวตรงโถงเนี่ย
ผมไปทีนึงตายอ่ะไอ้ปักอ่ะ
แล้ว
แต่ต้องไปอ่ะยังไงต้องสะกิดอ่ะเพราะมันมันพิงกันสอง
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา
มันมันดับน้ำกันด้วยไงมันเลยเยอะ
โอ้ยผัดเยอะ
มาเข้าข้างหน้าเข้าข้างล่างง่ายกว่าวะมันยิงข้างในปะ
นะเดี๋ยวเลยไม่ในโถงนะ
Sex on fire sau din cauza că ai luat-o pe scări nu mai ai. <laughs> No, nu știu ce să zic, ba da, mi-am amintit, nu vrei tu să sac, ma.